เฮาย่อนี่จนเจ็บแอวบ่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC เบิดทุกท่านเด้อ
ไปเอาเพื่อนลูกสาว
พบพ้อกับซ่องนัตตี้สาวลาวเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้กำลังสิพาเฒ่าแม่ไปเอาผลตรวจแล้วก็สิได้เมือเนาะ
บ่ไหวแล้ว
ไปไปเห็นเขาก็แกงหัว
แกงหัวแล้ว
เว้าเรื่องกินข้าวกินน้ำ
ละสอบบอกเพิ่นว่าอาทิตย์ละ 50 โล เดือนหนึ่งมันมี 4 ทิศ เดือนหนึ่งมี 200 โล กินข้าว กินข้าวเดือนละ 200 โล
แต่สิว่าได้ยังบ่ถูกก็มี เขาว่าบ่มีก็ถูก เขาว่า เขาว่าได้
บ่แล้วบ่ถูกดอก เฮ็ดนากิน
เออ เฮ็ดนากิน
บ่ถูก ของกินหากิน บัดมีเงินก็ซื้อกิน
เออ บัดมีก็ซื้อ บัดบ่มีก็หา โอ้ย หักน้อยนึงนั่น
เฮาก็สิเมือเลยเด้อ บาดนี้เด้อ ละสาวเมือก่อนเด้อ โดย อยู่ดีมีแฮง มาเยี่ยมยามละสาวเนาะ อันนี้น้องเฒ่าแม่พี่น้องเอ้ย นี่ก็ละบ่าวเนาะ นี่ก็ละบ่าว หันมาดู เออ
นี่ละบ่
พุ่น
สาวโทรไปหับเลยเด้อ
เออ ฮับอยู่ดอก
โทรลมอยากโทรถามมาแล้ว
เออ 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 เมือก่อนเด้อ เบิดสุขุสุคน
โซ่
ไป
ไป
<laughs>
เมื่อนี้มี
ตอนนี้เฮาก็ย่างออกมาข้างนอกเนาะพี่น้อง เพราะว่าเฒ่าแม่เพิ่นเข้าไปพบหมอ เบิ่งผลตรวจ บ่ฮู้ว่าสิเป็นอะไรเนาะ ป้าสั่งน้ำบ่ เฮาก็เจ็บคออยู่ เฮาหักอยาก <laughs> นี่เฮ้ย บ่อนเสริมจมูก อยู่สะหวันนะเขต
อันนี้บ่ของเขามาเลย
แม่น ศูนย์เสริมความงาม ป้ายสีดำ
โอเค อันเท่าไหร่อันนี้
อยากจะซื้อพี่น้อง เคยอยากว่ะ แต่ตอนนี้เงียบ อันนี้คือยังอยู่สะหวันนะเขตเนาะพี่น้องเนาะ รอผลตรวจของเฒ่าแม่ ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง แล้วก็ทางเบิ่งไปนำกัน แม่แก้มบุ๋มเพิ่นไปกินน้ำถ่าแล้วพี่น้องเอ้ย เพื่อรอแม่ใหญ่จื้น มานั่งอยู่ตั้ง กินนั่นแหละกันให้กินเนาะ
เอา
ก็ได้ว่าสิเลี้ยงเจ้าใหม่
โอ้ยจอก10,000ผู้เด้อนี่นะ เป็นกะคอขอดใส่
ป้าเธอว่าขนาดเลย
แม่น
อายเด้อายเด้อย่าว่าอะไร
มาในเมืองทันทีบ่
ป้าคือสี โอ้ยสีเป็นตาแซ่บอะลิ
แซ่บ
ของโปรดเลยได้นี่
จังว่าบ่มัก
อันนั้นคือแบบหมักคือกันเลยเนาะคันว่าตำกล้วยก็ว่าของโปรดก็ของโปรดเพิ่นอีกได้นี่ก็ได้โอ้ย
สมนี่
เออหมักกินเฮาก็หมักกินแบบนี้แหละ อันนี้เรียกว่าซามะนาวนะพี่น้องเนาะคือบ้านเฮาก็เอิ้นว่าแตะเลียงเนาะ แตะเลียงซามะนาว ตกใจหน้าตัวเองมีแต่สิวเต็ม หัวยงหัวหยอง มี FC หลายท่านก็ให้กำลังใจแม่ยายจื้นเข้ามาหลายหลายเนาะพี่น้อง อย่างนั้นก็ขอบคุณหลายๆเด้อที่ให้กำลังใจแม่ยายจื้นแล้วก็
นี่ประตูมันเลยค่ะ
ทุกคนเลยเนาะและครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆเด้อ ส่วนที่ว่า
บวช
อันให้พาไปหาหมออยู่มุกดาหารเนาะ เพิ่นก็ยังไปบ่ได้เพราะว่าช่วงนี้เพิ่นเมื่อยดุเมื่อยบ่อยร่างกายก็อ่อนเพลียอ่อนแอเนาะพี่น้อง
แม่นว่านนี่ก็สองเทื่อเมื่อยเนาะ
ร่างกายอ่อนแออ่อนเพลียแห้งเนาะ ก็เลยว่า พามาแถวสะหวันนะเขตบ้านเฮาสิใกล้กว่าเนาะ แล้วก็นั่งรถนั่งล่างก็ ไคแน่สิใกล้กว่าบ่ไกลเท่าไปมุก ก็เลยพามาแถวใกล้ เนาะพี่น้อง FC หลายท่านแนะนำก็แม่นอยู่เพิ่นเป็นห่วงเป็นใยเนาะจังได๋ก็ขอบคุณหลายๆ น้องตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนแล้ว
อะไรลูก
อ่ะยิ้มยิ้มอีกยิ้มอีก
ว่าแม่แก้ผ้าแล้ว
โอ้ย ว่าจังได๋ก่อนไปหาหมอน่ะ
เออเบิดแล้วบ่ว่าแม่กินกับข้าว
เพิ่นตรวจนะก็ลุกมาเว้าดู
หน่อยหนึ่งก็ได้ ตัวอะไร
หัวใจกระเพรียวน้อยนึง
เลี้ยงหน่อยเดียว หัวใจพิว
หัวใจผิว
ต้นส้มรุด
ตั้งทรงรุด
พ
พลัง
มาคาลังก็ขึ้นอยู่
เอาให้น้องกินน้ำมาแม่ปั้นมามา
ไปจับยามาให้
เออเฉพาะถ้าแม่แล้วจังเป็นเมื่อยเนาะ หัวใจผิวนี่เอง
ยังเป็นเมื่อยเฮ็ดได้ก็ยังเป็นเมื่อยเฮ็ดได้ก็ยังเป็นเมื่อยอยู่
สบายดีพี่น้อง
และก็ตั้งทรงรุด หัวใจผิวก็เลยเฮ็ดให้เป็นเมื่อย
หูแล้วบาดนี้เนาะ
บ่ได้มีแต่โรคไตโรคเดียวพี่น้องเอ้ย
โอ้ มาก็เหมือนได้ยัง
ของเราเมื่อยเลยๆนะมันละแตกว่าเมื่อยเลยๆ
เราเมื่อยมาเนี่ยแต่เฮิงแล้ว
นั่นแหละจังว่าพาไปกันเช็กเบิ่งหัวใจกวดเบิ่งหัวใจคักๆนะ
กิ๊กอันนี้น้ำต้องเสื้อใหม่ๆไปเอาเขาไปเลยลูก
ไปมื้อนี้เพิ่นก็กวดเลือดกวดหยังให้อีกมื้อนี้ก็ได้
อืม
กวดเลือดในหัวใจและ FC เพิ่นว่าคืออันคือบ่ให้อัน ตรวจเบิ่งแน่ย่านเป็นไทลงไทรอยด์หั้นนะแบบเมื่อยหั้นนะก็คือโรคหัวใจนี่แหละเนาะจึงเฮ็ดให้เมื่อยเนาะ
บ่ได้เป็นดอกไทรอยด์
หัวใจผิว
นั่นเขาแล้วบ่
หัวใจผิวนำ
เขาได้กี่
เขาบ่มีอุดให้บ่หัวใจนี่
แล้วลูก สวยนะ
โอ้
จะเอาของไปเฮ็ดกินแหละ
มือมีแต่เก็บอันนั้นเบิ่งแน่มือเสร็จอันนั้นนี่เสร็จอันนั้นลูก
แล้วมึงอยากเมื่อกับเมื่อ
ถ้าเลยสิอุดตัวมันนะ
พวกนี้
ไปเจาะในไรจังสิอุดได้ขนมไปเจาะ
ยันว่าเพิ่นว่ามีแนวอุดหัวจงหัวใจเนาะ ก็คือหูเนาะพี่น้องเนาะ
เอาเสื้อ เอาแม่
เฮ็ดหยัง
มีอยู่3โรคเลย
อืม
ก็ซื้อผักซื้อหญ้ามาลวกให้แม่ยายจื้น
นี่เอาของ
พี่ลูกไข่ขาวนะ
นั่งได้ไข่นกแล้วบ่
ได้แล้ว
อืม
ไข่เหลืองนะให้เด็กน้อยแม่เอ้ย
อืม
กินแต่ไข่ขาวนั่นแหละ
ไม่ใช่เช็ดอันนั้นบ้าน
ไปดูเขาห้องกัน
จังหวะยังเลย
มาแล้ว
สบายดีพ่อแม่พี่น้องขอโทษขออภัย ไปหาหมอดูอะไรก็มีแต่งง
อันเนยอันเนย สบายดีป่าลุงไว้ไว้
ดีพี่น้องเอ้ย
เนยกินบ่เนย
ใกล้ร้ายกับอะไรจึงก็ลงหนาลงลางอุกอ่างกับปันนี้จักอีหยังตัวอียา
บ่มันบ่กินได้บ่
ชับชนกัน
แถวบ่
ก็ว่า
สับสน
มี
แนวหนึ่งนะก็ว่าแนวหนึ่ง
นั่นแหละ นั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็สิว่าไปหันหลายที่หลายบ่อนหาหมอหลายบ่อนก็ได้ คันสิอยู่นิ่งๆก็อยู่
มา
ไม่ลูกเอาโทรศัพท์
บ่ได้ อยู่นิ่งๆก็เบิ่งได้แต่ตาเนาะเฮาก็บ่ฮู้ว่าอิหยังเป็นอิหยังหันนะ ก็รีบแล่นพาไปหาหมออยู่หันอยู่นี่ก็ขอไปว่าเป็นห่วงแม่ใหญ่จื้นจักเศษนใดเฮาก็เป็นแบบ
บ่จักพี่น้องเอ้ย
ธรรมดาคนธรรมดาบ่ได้ฮู้จักที่พี่สั่ง ก็ได้แต่เพิ่งหมอหั้นแหล้วว่าอิหยังเป็นอิหยัง
คือว่าหัวใจเนี่ยก็สิถึกแล้วของว่ากินยมกินยามาก็
อืม
ยังเหมือนอยู่คือเก่า
แม่น
อืม ได้ก็ยังเหมือนคือเก่าหรือหัวใจผิวเนี่ยถือ ถ้าบักคลังนี่คนก็ว่าบักคลังคือกัน ตัวหัวใจผิวเนี่ยติ จังถือ
ไข้หลังก็คือ ไข้หลังก็คือโรคไตคือเพิ่นว่าแหล้วเนาะ
กินยาก็สิช่วยเศร้าไปบอกเลย
ไตระยะที่ 3ยังบ่ได้พอกยังบ่พอพอกไต
อ๋อ
คือ FC เพิ่นว่าคือบ่ฟอกบ่ฟอกมันยังบ่ถึงขั้นฟอกเนาะ ฟอกไต หากระยะที่3มีแต่ควบคุมอาหารอิหยังหั้นแหละก็ให้กินเพิ่นกินอะไรอยู่ กับเพิ่นเมื่อยนี่ก็คือแบบว่า
สู้ๆแม่ยายจื้นสู้ๆแม่ ยายจื้นคนเก่ง
ย่าจะข้ามนะ
กินกะ เบิ่งนำอาหารการกินก็ได้
บ
ก็บ่คะล่ำเกินปานใด
่แม่ก็บ่กินดอกแนวอื่นก็ได้คือหมากกระโพด ก็สิบ่มีพิษหยังติ
กินโลด
บ่เป็นหยังดอกมะกะโพดนะแม่กินได้
แม่เอ้ย ท่านหมอเพิ่นก็บ่ได้ว่าเป็นหยัง
หากินแล้ว
ของดองของอันน่ะพุ่นแล้วก็บ่ให้กินเค็มอิหยังนั่นแหละสุรสสุเล็ดนั่นแหละ
มากินแคม
เผ็ดเค็มเพิ่นก็บ่ให้กินแล้ว
แม่นแม่นเฮาก็ควบคุมอาหารไปนำ
เอาไข่กี้ก็ไปเขา
คันสิบ่กินอิหยังเลยแห้งเต็กแล้วพี่น้องเอ้ยมันกระโพดก็กินบ่ได้ว่าซั่นแห้งเต็กแหละ <laughs> ผักก็มีหยังผักกาดซ้อมเนาะ
ที่ติ๊บขาวให้เติมกี้
มาลวกให้แม่ใหญ่จื้น
ไอ้ยอดอันมาอื้อ
ตำลึงแล้วก็ยอดฟักทอง
เอาไปลวกนะ
เอาอะไรพี่น้องเอ้ยสิไปหาลวกผักลวกหญ้าให้แม่ใหญ่จื้นกินข้าว
กินยอดผัก
แรงก็เด้อพี่น้องเด้อเฮาจะเข้าครัวอีกก่อน
อย่าไปลวกอันนั้นหลายเด้อ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อพี่
ลวกกับไม่ลวกก็คือ
ลวกมื้อนี่
น้อง
สบายด
ขอบคุณหลายๆที่ให้กำลังใจแม่ใหญ่จื้นและครอบครัวแม่ใหญ่จื้นเด้อพี่น้องเด้
ี
สบายดีพี่น้องเอ้ย
อเพิ่นว่าสู้ๆแม่ใหญ่จื้นเอ้ยสู้ๆโรคไตทั้งไทยก็เป็นหลายแต่มีแต่ควบคุมอาหาร
โดย
บ่ให้กินเผ็ดกินเค็ม
คันโรคไตนี่สิบ่
โดย
แม่น
เมื่อยปานนี้ลูกเอ้ย
กันนั่นแล้ว
แม่นเขาก็ว่าอยู่มันก็สิรุนแรงแท้
FC เพิ่นก็ไปมุกไปมุกก็ไปได้จังไดพี่น้องเมื่อยก็เมื่อยเนาะ คนสิไปนี่เฮาน่ะไปไวอยู่แต่ว่าคนสิไปนำนี่แบบเพิ่นบ่ไหวเพิ่นเมื่อยคันเมื่อยมายามใดเลยแบบ คือใจสิขาดพี่น้องเอ้ยต้องเว้าดอก
หัวใจผิว
หัวใจเพิ่นพิวหัวใจบ่ปกติ หั้นแหละไปหาหมอยามใดหัวใจแบบมีแต่หลุดกับหลุดนะ
รู้แท้แต่ก็รู้ นี่ก็ย่านเขาเจ้าอาหารมาให้กินนี่คันว่า มันเมื่อยก็เขาก็บ่ให้กินอีก
คันว่าเมื่อยก็กินบ่ได้ คันกินแล้วมันสินอกไปเลย
อ่า
มันเมื่อยอะไร
เพิ่นให้ซื้อเครื่องตรวจหากบ่ได้ซื้อเนาะ
กินยามใดก็ให้กวดสิไปกวดอยู่ไสได้บ้านอันนี้แต่ป่าแต่ดง
ให้ซื้อเครื่องตรวจเฮาลืมเนาะโอ้ลุง
ลืมไป เรื่องลืม
กินยามใดก็ให้กวดกินยามใดก็ให้กวด
เอาอะไรพี่น้องเอ้ย พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเบิ่งดูไปเรื่อยๆเลยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังได๋ก็
เฮาก็สั่งซ่าเบิ่งหั้นแหละคันว่าเมื่อยเมื่อได้
ขอบคุญขอบคุณหลายๆเนาะ ลงหน้าลงหลังพี่น้องเอ้ยเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อสบายดี
เมื่อยแห้งก็บ่กิน